ค่ะพบกับร้านรถไถมือสองอีกเช่นเคยค่ะ ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะมารีวิวรถติดหน้าร้านว่ามีรุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างให้ลูกค้าได้ ดูและรับชมกันนะคะ อ่าไปรุ่นใหญ่ก่อนเลยค่ะ เป็นคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีใบมีดดันดิน่าและผานพวนค่ะ ราคานะคะจะเน้นย้ำก่อนนะคะ ให้ลูกค้าโทรติดต่อสอบถามราคามาที่เบอร์โทรให้ไว้เลยค่ะ อ่ารถคันต่อไปนะคะเป็นคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เป็นอุปกรณ์นะคะก็จะมีใบมีดดันดิน่าและผานพวนค่ะ ยางนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เช็คเก็บงานปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่าเป็นคันถัดไปค่ะเป็นคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะคะ คันนี้ก็เช็คเก็บงานปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อย อุปกรณ์ก็จะมีใบมีดดันดิน่าและผานพวนเช่นกันค่ะ ยางหน้าก็ใหม่ค่ะ ยางหลังก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รุ่นถัดไปนะคะก็จะเป็นยันม่านะคะ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีใบมีดดันดิน่าและผานบุกเบิกนะคะ ยางหน้าก็ยังเต็มๆค่ะ ยางหลังก็เต็มเช่นกันค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งหน้าและหลังค่ะ ยัง ยังไม่ได้เก็บงานปรับสภาพนะคะ รถคันนี้แค่อ่า ถ้าทำความสะอาดออกก็จะสวยเหมือนกันค่ะ ดูทัน คันนี้นะคะเป็น คูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ เช็คแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ค่ะ ก็ยางหน้าก็อยู่ประมาณที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังก็อยู่ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อุปกรณ์เช่นกันค่ะ ใบมีดดันดิน่านะคะ และผานบุกเบิกค่ะ รุ่นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นยันม่านะคะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ค่ะ ยางหลังนะคะ กับยางหน้า เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ รถ เช็คแล้วนะคะ ก็เช็คแล้วนี่ก็คือความหมายก็จะเป็นประมาณว่าเช็คจุดรั่วซึมให้แล้ว หรือว่า ถ้าคันไหนยังไม่ได้เช็คก็จะบอกลูกค้าเลยค่ะว่ายังเป็น เดิมๆอยู่ค่ะ คันถัดไปค่ะเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ รถยังเป็นสภาพเดิมๆอยู่ค่ะ ยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบมีดเต็มๆค่ะ ถัดมานะคะเป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ ยางหน้าใหม่ ยางหลังก็ใหม่เช่นกันค่ะ รถคันนี้เช็คงานแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมไปลุยสวนได้เลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นคูโบต้านะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเช่นกันค่ะ เช็คแล้วเรียบร้อยค่ะ พร้อมลุยสวนเลยค่ะ ใบมีดหน้านะคะ เต็มๆค่ะ เช็คให้แล้วนะคะ คันนี้จะเป็นท่อลั่นทุ่งนะคะสองทั้งทั้งสองคันเลยค่ะ สี่เจ็ด จะเป็นท่อลั่นทุ่ง คันถัดมานะคะก็จะเป็น คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ เช็คแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มีเก็บสี เช็คจุดรั่วซึมนิดๆหน่อยๆค่ะ ลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาลองทดสอบระบบรถก็เข้ามาได้ค่ะที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะคะ ดูคันถัดมาค่ะเป็นคูโบต้า แอล สี่สิบ ตัว ดี ที นะคะ แต่ว่าติดสติกเกอร์ทำโฉมให้เป็น เอส พี ค่ะ ยางหน้าใหม่ ยางหลังก็ใหม่เช่นกันค่ะ รถคันนี้เช็คเก็บงานปรับสภาพแล้วเรียบร้อย ใบมีดหน้าใหม่นะคะ อุปกรณ์นะคะ ทางร้านก็จะขายแค่สองชิ้นค่ะ ส่วนโรตารี่ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มอีกต่างหากนะคะ อ่าถัดมาค่ะจะเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ คันนี้ก็เช็คเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นค่ะ ใบมีดอันเนน่าเต็มค่ะ สวยๆเลยค่ะ รถของทางร้านเราไม่มีคัน ไหนไม่สวยนะคะ ก็คืออยากให้ลูกค้าได้ เอาเข้าบ้านแบบสวยๆค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ค่ะ รถคันนี้ก็เช็คเก็บงานแล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีใบมีดดันดีน่านะคะ และผานพวนยางหลังเต็มๆค่ะ ยางหน้าก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็น สามสิบหก นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที รถเช็คแล้วนะคะ ก็เอาไปทดสอบระบบมา ก็อาจจะเปื้อนๆหน่อยๆนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีใบมีดดันนีน่ายางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ เบาะใหม่ค่ะ หลังคาก็เช็คให้แล้วเรียบร้อยไม่มีผุไม่มีแตกนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นคูโบต้า แอล สี่สิบ อ่า พูดผิดค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ ติด แอล สี่สิบ จังเลยช่วงนี้ อ่ารถคันนี้สภาพเดิมค่ะ คือเพิ่มเติมคือชุดแต่งจัดเต็มเฉยๆค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นคูโบต้า แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะ รถสภาพเดิมทุกจุดเลยค่ะ นะคะ หลังคาไม่มีแตกนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะอ่า ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็อย่าลืมแวะเวียนนะคะ เข้ามาดูรถได้ที่ ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะอ่ะเราไปดูคันถัดไปกันเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ดูนะคะ เช็คเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยยางใหม่สี่เส้นค่ะ สวยๆเลยค่ะ ใบมีดดานิน่าเต็มๆเลยค่ะอ่า อุปกรณ์ก็สองชิ้นเช่นกันค่ะ ส่วนฝั่งทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ นะคะ เช็คเก็บงานให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นน้องเขียวเหนียวซับของเรานะคะ เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ คือตัวนี้ทางร้านของเราทำโฉมให้ ลูกค้าได้ชมกันเลยแบบสวยๆจึ้งๆเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเครื่องอัดฟางนะคะ มือสอง และอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถไถยันม่านะคะ อ่ายันยันมาล้อทองนะคะ เป็น อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ ถัดมาคันนี้ก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เน้นย้ำนะคะ อุปกรณ์จะมีใบมีดดันดิน่าและผานพวนค่ะ อ่า ส่วนราคานะคะ ราคา แนะนำให้ลูกค้าโทรติดต่อสอบถามผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้ราคาเท่านี้เท่านี้มีไหมนะคะอ่าถัดมานะคะจะเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เช็คเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยางใหม่สี่เส้นค่ะ คูโบต้าเยอะเลยค่ะ ร้านเรานะคะ ร้านของเราคูโบต้าติด อันดับเลยค่ะอ่าถัดมาค่ะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ อุปกรณ์ก็มีใบมีดดันเนน่าและผานพวนเช่นกันค่ะยางใหม่สี่เส้นเช็คเก็บงานแล้วพร้อมลุยสวนได้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรถไถอิซากินะคะ เอ็น ที ห้าสี่สอง นะคะ น้องฟ้านี่นะคะ ก็จะเป็นค่ายอิซากิ แทรกเข้ามานิดนึงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นคูโบต้าเช่นกันค่ะ คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ใบมีดดันนิน่าและตัวตัดหญ้าค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ หาไว้ ตัดหญ้าในสวนก็แนะนำเป็นคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ค่ะ สวน ไม่เยอะมากนะคะ เล็กๆน้อยๆทำในครัวเรือนของเราค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นน้องเล็กของเรานะคะ น้องเล็กของเราก็เป็น อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีตัวตัดหญ้าและโครงกันอ้อยนะคะ เป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถทางร้านของเรานะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือก หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ ผานยกล่อง ผานขุดมันโรตารี่เทรลเลอร์นะคะ ทางร้านเราก็มีให้ครบนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะอ่ะลืมอีกอย่างหนึ่งคือรถเกี่ยวข้าวค่ะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเกี่ยวข้าวก็อย่าลืมโทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ